สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tasty Planet for Ever for อะไรวะ <laughs> Forever แล้วกัน <laughs> Forever มาด่านแรก โอเค <laughs> เออ Is <laughs> really is here not for long I got it this a tiny cat อ่าผมแปลไม่ออกนะครับ แต่ผมอ่านได้ โอเคอะไรเนี่ยไอ้พุ่งพุ่งเอออุ๊ <laughs> เอ้ย อย่ากระตุกโอเค กินแมลงปุ๊บ กินแมลงปุ๊บ ไปไปไหน ไปไหน <laughs> แมวกินอะไรวะ <laughs> แมวแมวกินเหรอ <laughs> เกมแมวกินเหรอ <laughs> อ่ะโอเค กินไปเรื่อยนะครับมาคาบแมลงสาบแมวคาบแมลงสาบ <laughs> แมวคาบแมลงสาบปุ๊บกินเข้าไปปึ๊บนี่ กินถั่ว กินถั่ว อืมอืมกินถั่ว กินนี่ปึ๊บปุ๊บเฮ้ย อย่าติดยึบปึ๊บ เรียบร้อย อึม <laughs> ฮึม <laughs> อืม นี่แน่ โอเค อือกินแมลงสาบ กินแมลงสาบอืมเมื่อไหร่จะกินหนูได้นะ <laughs> เป็นเกมที่ เกมเกมที่ดีเหลือเกินนะครับ ถั่วมีมีแล้วอิ๊บนี่แน่มีแต่แมลงสาบเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะกินหนูได้เฮ้ย กินได้เหรอเฮ้ย กินได้แล้วปึ้มไปไหน ไหนไหน กินให้หมด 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 กวาดเรียบ ฮ่าเฮ้ย โอ้โห ยากแล้วปึ๊บ มันเริ่มมีมีดอะไรแล้วอะ <laughs> เริ่มกินยากแล้ว โอเค แถว แถวที่ไม่มีมีด เรียบปุ๊บ เรียบเลย ไว้ มันก็มาตรงมีดกันจังเลยนะ <laughs> โอเค ไม่ทำความสะอาดให้แมวมาทำ <laughs> อุ๊ย อ่าโดนแล้วหนึ่ง <laughs> โอเคปุ๊บ กิน กินแมว <laughs> กิน กินไก่ <laughs> โอเค ไก่บ้าแกทำให้ฉันดูแย่เอ้ยกินหมี่ได้แล้ว กินครัวซองอีกอ่ะ โอเคกวาดเรียบ กวาดเรียบกินฝาขวดเอาไม่ใช่กินขวดกินขวด คนเก็บขวดนะครับกำลังจะเก็บครับแต่ว่าเขาเก็บไม่ได้ครับโดนแมวกิน <laughs> กินฝรั่งเศสแล้วเอา อึ๊บอึ๊บ <laughs> อืออืมอึ๊บอึ๊บไปไป ผักผัก ผักพนักงานเลย <laughs> นี่เลยเกะกะดีนะกึ๊บ ตู้เก็บตู้เก็บปึ๊บแต่ <laughs> คือแบบพอแบบยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่มองไม่เห็นอะ ผักพนักงาน <laughs> อือ ดูไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> มีคนบอกว่าเล่นเกมนี้ละลายตาอืม รู้ว่า <laughs> อยากลองเล่นอืม เย็บ ฮึบเรียบร้อยเอ้ย <laughs> กรีดกรีดอืมกรีดกรีด เดี๋ยวกินเก้าอี้เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ยังกินไม่ได้เอ้า ไปไหนกันหมดอ่ะ อันไหนกินได้อ่ะเอากินนี่ไง กินครัวซอง หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะเอ้า อยู่ไหนกันอ๋อนี่ไง กินกินพนักงาน เฮ้ยกินเก้าอี้ได้แล้ว อ้าว กิน กินพนักงาน ไม่ใช่กินลูกค้า <laughs> กินลูกค้าเรียบร้อย ร้านนี้มาอะไรกัน เรียบร้อย สองดาวไหมอ่ะสองดาว โอเค แต่ต่อไป อะไรอ่ะ อ๋อกินหมาป่า <laughs> กินคนได้ <laughs> โอเคฮึบ <laughs> หมาเห่า คือตัวใหญ่กว่าหมาเฉยอุ๊ย เอาใหม่ <laughs> เลือดเลือดลดเลือดลด เร็วๆชนคนเหรอฮึบ หุ่งหุ่งอะ ปึ๊บปึ๊บ เอออย่างนี้แล้วก็พุ่งพุ่งโอเคพุ่งพุ่งเล็งก่อนแล้วค่อยพุ่งโอเคอุ๊ย เกลียดไอ้คนปั่นจักรยานมาเลย ฮะกินอะไรวะ มันแกะอะไรเขียวๆอ่ะกินอะไรเขียวได้อ๋อ กินคนได้แล้ว อืม เดินชนละดีนักเดินชนละดีนักเกือบ กินกินให้หมด อุกะ คือไอ้ลูกศรนี่มันจะชี้ว่าเอ้ยอันไหนกินได้อ่ะอืม ก็ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวกินแต่ฝั่งเนี้ยปุ๊บ <laughs> ตะโกนเฮ้ยไอ้เนี่ย กิน กินคนปั่นจักรยาน <laughs> นี่ไง เฮ้ย นี่ไงเดินเตะเดินเตะต้องโดนอย่างเงี้ย เดินเตะแมว มันเป็นแมวหุ่นยนต์นี่ กึ๊บ เพราะว่ามันเมื่อกี้เห็นใน เห็นในกล่อง เออเห็นในเอ็น แล้ว <laughs> เห็นในเออ รูป รูปการจะโผล่นะเออ <laughs> หรือเรื่องอ่าอนิเมะเออรูปภาพหรือเออ รูปภาพไม่ได้เคลื่อนไหว มันจะมีกล่องเออกล่องแสดงว่าแมวเป็นหุ่นยนต์ แมวตัวนี้เป็นหุ่นยนต์แต่ว่าจะกินทุกอย่างไม่ได้ กินทุกอย่างได้ก็บ้าแล้วนะดูดิ เมื่อไหร่จะกินอย่างอื่นได้เอ้ยงูไม้แล้ว มือปลา กินให้หมด โอเคกินหมดเรียบ ได้แค่หนึ่งดาวโอเค เอ้ย ด่านที่สาม เฮ้ยอะไรอ่ะ เอากินใหม่แล้วอ่ะ โอ้ย กินกินขวดได้ละ ก็เหมือนเดิมคนเก็บขวดนะครับกำลังจะเก็บนะครับแต่เขาก็โดนแมวแย่งครับเขาก็ไม่ได้เก็บแล้วครับ <laughs> แต่งเรื่องอีกแล้วเอ้ย ฝรั่งเศสฝรั่งเศสชนพนักงานเกะกะดีนะ ต่อยพนักงานโอเคปึ๊บ แมวต่อยพนักงานนะครับพนักงาน แล้วแมวก็เป็นเห็บ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จุบวบว้าแมวกินคน เรียบร้อยแมวกินคนแล้วแมวกินพนักงานปึ๊บเก็บเก็บเก็บเรียบ เก็บ เก็บนี่ไง นี่ไงวิ่งเร็วเขามีวิ่งเร็ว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  โอ้โอ้โอ้อะไร อ้ออ้อ พนักงานร้านนี้เยอะจังอะ เออเอออะไร อยู่ไหนอีกเออไง เออเออเอออยู่นี่กันอยู่นี่กัน โอ้โหกินเก้าอี้กันนึบ โอ้โห โอ้ยทุกคนลายตาไหมเนี่ย ลายตาโอเคไหวอยู่ ผมแต่นี่คือผมไม่ลายตานะ แค่ กินมั่วๆเออ เอ้ยเนี่ยมีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กินหมดเลย โอ้โห อืม โอเคมันสปีดแล้วได้โอ้ปา นั่นฟ้าลอย ใบเอิญ โอเคหมดแล้ว โอเค เอา <laughs> เออเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ใหม่ เคลียร์เล่นไปเรื่อยๆ กินไหนได้กินไปก่อนอ่ะเอ้ย อืมกิน กินคน กินคนกินคนกินคน อืมเนี่ยอืมอืม เดี๋ยวกินเก้าอี้ กินเก้าอี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อะไรอะไร กินกินอะไรวะ กินกินโต๊ะกินโต๊ะอ่ะกินโต๊ะ ฝั่งนู้นไหม ไม่มี กินพวกหมอนนี่ปึ๊บ โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยแมวอ่ะโอ้โห กินหมดปึ๊บ โอเคปึ๊บ <laughs> มีถอนหายใจด้วย โอเค อย่าไปเกลียด <laughs> ต่อยรถ <laughs> ต่อยแบบรถจากไฟรถจากไฟนี่ต่อยหน้าไปเองทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีรถจากไฟรถจากไฟ เฮ้ยอย่า โอ้โห โคตร วิโคตรเหลี่ยม <laughs> อือต่อยกับรถ ต่อยรถ เมื่อไหร่เราจะกินได้ เนี่ยมีเนี่ยป้ายป้ายเอ้ย กินได้แต่ป้ายนะฮะ เมื่อไหร่จะกินรถได้ อืม ป้ายอะ ป้าย ป้าย เออ ป้ายครับ เออ <laughs> แมวป้ายกิน แมวกินป้าย แมวกินป้าย อย่าดิ เออ เฮ้ย กินเถอะกินรถแล้วละ อืม กินได้หมดนี่ กินหลังคาเหรอ กินอะไรวะ <laughs> กินอะไรอ่ะ เฮ้ย กินนี่แหละปึ๊บหวานเรียบ แมวจะกินทั้งเมืองแล้ว <laughs> แมวคนเดียวจะกินทั้งเมืองแล้ว เออ กินกินงูสัวกินงูสัวปุ๊บ เย่พุ่งไปเลยปุ๊บ พุ่งทวาร เย่ปุ๊บ หมดยังเนี่ย อืม นี่ตรงนี้อีก โอ้ย กินทั้งตึก โอ้โห อร่อย มาเล่นด่านห้าด่านสุดท้ายกัน เอ้ยมา ไปเรื่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยว อะไรวะ อะไรอ่ะ เอาใหม่ดิ เฮ้ยเฮ้ยกินอะไรอ่ะ กินแต่สีนี้เหรอ อ่า เรื่อง วิ เอาใหม่ อืม เล่นแบบนี้มันเกี่ยวอะไรด้วย กินหมด <laughs> กินหมดเลยไม่สนใคร <laughs> พอไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ไม่เกี่ยวกับกติกา เนี่ยเผื่อไปกินเลยแล้วเอาใหม่ อะ ของจริง ของจริงนกของแต่ต้องโดนแล้วแน่ๆ <laughs> เนี่ยมันสปีดนี่ก็ โอ้ยโดนอยู่เดียว ปึ๊บ โอ้ย อะไรอ่ะเบรกแล้วอ่ะ อันเนี้ยพุ่งไปก่อนเลย พุ่งไปโอเค ไหนห้ามพุ่งห้ามพุ่ง โอเค โอ้ย หยุดแล้วอ่ะ โอ้โหพอจะเลี้ยวคือก็เลี้ยวยากเหลือเกินนะเพราะว่ามันจะติดอันนั้นไง เนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว แต่ที่เอาใหม่ไหมเออ มาแล้วห้ามโดนดีสีน้ำตาล เราไม่วิ่งแล้วเราเนี่ย โอเค รอบเนี้ย แล้วรอบเนี้ยต้องได้แน่นอน ใช่ไหม เย่เรียบร้อย ห้าดาวอันแรกไม่ใช่สามดาวอันแรก อะไรวะ กินเลยได้อะทำไม กินเลยได้อะ โอ้ยไอ้รถ เนี่ยมัน ตัวเล็กอะคนตัวเล็กอะ มันกินไม่สะดวก <laughs> คนตัวเล็กมันกินไม่สะดวกน่ะ มาคอยไล่อะไล่หาดูนะเห็นไหม เนี่ยมันไม่สะดวก <laughs> ไอ้ชนรถเนี่ยชนรถก็เรียบร้อยเลยเนี่ย <laughs> แล้วชนมาชนกลับไว้ดิ ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย อุ๊ย โอ้ยเอาใหม่ดีกว่า <laughs> เป็นผู้หญิงอะ โอ้ย ไอ้รถนี่ อึ๊บวิ่งอุ๊ย อะไรวะ เนี่ยเราจะข้ามถนนกัน คือเริ่มมาเราอยู่ตรงกลางเลยอะ เหมือนแบบเหมือนกำลังร้องอะ เหมือนกำลังร้องแมวอยู่อะ <laughs> มันไม่สะดวกไงประเด็นอะเออเอเอเอ เนี่ยมันวิ่งหนีกันเต็มเลย นี่อยู่ไหนกันหมดเนี่ยเอออืมกินด้วย เฮ้ยโอเค โอเคไม่โดน damage จากรถเลย อย่า <laughs> คือมันจะชอบอย่างเงี้ย แล้วคนก็พุ่งไปชนรถอ่ะเนี่ยนี่รอกินไปเลย ข้ามถนนมา <laughs> มีบราด้วยว่าบ้าบ้ามันบ้า โอ้ยมันเสียเวลาเนี่ยมันต้องมานั่งหาเนี่ย เนี่ยเมื่อไหร่จะกินรถได้ไม่รู้ เมื่อกี้ยอมเสียไป เมื่อไหร่จะกินรถได้เนี่ย โอ้ย บ้า <laughs> ไปเดินถนนไม่ดูทางกันดิ เดินถนนไม่ดูทางกันเลยอะ อืมต้องข้ามถนนเนี่ย <laughs> เนี่ยครับดูถนนก็ต้องดูซ้ายดูขวา เฮ้ยกินรถได้แล้ว มาดิ มาดิปึ๊บมาดิไม่กินคนแล้ว เบื่อ <laughs> นี่กินพุ่มไม้เออกินพุ่มไม้ปึ๊บ พุ่มไม้สีอื่นเนี่ยนะไม่ตรงกับธรรมชาติเลย แต่อ๋อเขาอาจจะทัสอาจจะสาดสีให้ก็ได้มันก็เลยเป็นสีอย่างเงี้ย อโยย เนี่ยถ้าเราไม่ชนรถเมื่อกี้นะเราก็ได้สามดาวไปแล้ว ต่อไปฮะ มันก็ยากอะไม่อยากเล่นใหม่โอเค โอ้กินครัวซองอีกแล้ว อยากกินครัวซอง <laughs> โอเคนี่ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้ย มันก็แคบอะมันแคบไปอะพื้นที่อะปึ๊บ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  ปึ๊บเบรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเรารอรอก่อน โอเคเนี่ย เราไปต่อไม่ได้เลยนะ แล้วใครมาทำครัวซองตกไว้ <laughs> อยากรู้อะ ใครมาทำครัวซองตกไว้เออ เสร็จแมวเลยครับ <laughs> เสร็จแมว แมวกินโลก วิ พุ่งโหวิ่งเร็วกว่าคนขี่จักรยานอีก หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะไม่รู้อะ อุ๊ย ได้นะได้นะเอาใหม่เลยเนี่ย ได้นะ โอเคพุ่งชนพุ่งชน ปุ๊บพุ่งชน โอ้ยอะไรอะโดนหลังก็ก็แตกอะ อย่าเหยียบครูซองนะนะถ้าใครจะกินต่อ วิ โอ้ย คนจักรยานนี่ก็ ปั่นเก่งจริงๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่ดูแมวเลย คือเดี๋ยวไปดูตามาตาเรือ โอ้โห โอเค ชึบ วิ่งหนีปึ๊บ วิ่งหนี <laughs> เกมแพ็กแมว <laughs> เกมแพ็กแมว <laughs> เฮ้ย เกือบแล้ว ฮ่า เกือบแล้ว เกือบแล้ว ระบบประสาทดีครับ ระบบประสาทดี อ้าว เฮ้ย กิน กินฝรั่งเศสดิ กินขนมปังฝรั่งเศส ขนมปัง <laughs> ขนมปังที่มันแข็งมากเลย แมวกินได้ไง <laughs> เออ ด้วยความที่มันเป็นแมวหุ่นยนต์ด้วย ปึ๊บ ละ วิ โอ้ย <laughs> เกลียด เกลียดไอ้คนขี่จักรยานอ่ะ มัน แล้วชนมันมันก็เจ็บ แล้ว มาถึงเราเจ็บอ่ะ มันไม่ได้เจ็บอ่ะ แต่เนี้ยมันไม่มีทางแล้ว เฮ้ย มา มาดิ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะ ทำอะไรไว้ เออ ทำอะไรไว้ หืม บอกมา เนี่ย ไหนอะ นี่ไง ทำอะไรไว้ เอ้ย แต่ก็ได้นะ โอเค โอเค ทุกคนก็ขอลาไปก่อนใช่ไหม บ๊ายบาย ปริง